ข้างในนะครับเดี๋ยว ที่วัดได้ 99ไม่ใช้ครับไม่ใช้
ไอ้กล้องเก็บแล้วสองใบ
เอาผัวตอนเล็กน้อยก็เป็นอย่างหนึ่งเอาผัวตอนเฒ่าเป็นอย่างหนึ่ง
สองสอง ชั้นสอง
ถูกต้องเนาะ เออเดี๋ยวพี่เจิ้มจะได้บอกทางแอมไปว่าเรียบร้อย
มีประวัติเลยมั้งครับ
ครับ
เออจะโกรธกูไหม
ปากกา
ปากกากระเป๋าผมก็มี ได้ยังได้แล้ว
ที่มีกระดาษ ไม่กระดาษ
เดี๋ยวผมมี
เอานี่ก็ได้
ทำไมมันเตะไวจังวะ เล่นหนีมันเตะไวจัง ช่วงสามวันนะ เตะไว เข้าชิง แล้วก็ตกรอบ
โอ้เป็นตาเซ่
น่ารักนะ
ใช่ครับ
โอ้โหหัวแตกเลย ผมก็ต้องแบกเปไปอีกอะ
บัตร แจ้งแล้วเนี่ย 29เป็นแจ้งยังแจ้งแล้ว
เฮ้ยมันเฮดนะทีมงานใช่ไหมเกี่ยวรายงานด้วย
บัตรเขาก็จะถ่ายให้ไง
บัตรประชาชนเขาบอกว่าไม่ติด
ผมขับเองนะ
อ๋อบัตรข้างล่างใช่ไหม
เดี๋ยวไปเวลาผมนะ
ตอนแรกบัตรข้างหน้า
เมื่อ3 ทุ่มผมต้องเป๊ะนะผมนี้3
ตอนแรกบัตร
ทุ่มนี่ผมต้องกลับแล้วเพราะว่าเดี๋ยวเขาไม่จ่ายโอเกินไง
จะไปโรงพยาบาล
ทิ้งหัวเลย
นะครับ
ทิ้งหัวเลย เออเออจับ
บัตร ที่อยู่ข้างล่าง
คนเข้า
ให้แฟนเขาอ่ะแฟนผู้หญิงเขา
เปลี่ยนคนมาดับ
ผู้หญิงเขาแฟนเขาแลกบัตรให้
เอา ที่บอดรถไฟไป
เราโทรเลยปะ เราโทรเลยนะ
เออ
ไม่ได้ติดต่อป่ะ